ทันทุกเหตุการณ์ข่าวมวยโลก ทั้งในและนอกประเทศ และวิเคราะห์คู่มวยดัง พร้อมไฮไลท์มวยมันๆ ที่นี่ที่เดียว ป่วนมวยโลก Official สวัสดีครับ พบกับป่วนมวยโลก แอดมินเสียงหวานอีกเช่นเดิมนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นยอดนักชกที่เนื้อหอมไปแล้วนะครับสำหรับทางเจ้านูน น็อคเอาท์ ซีพีเอฟ ที่ไฟต์ล่าสุดเนี่ยเดินทางไปป้องกันแชมป์โลกถึงเมืองเพิร์ธประเทศออสเตรเลีย แล้วก็สามารถป้องกันแชมป์โลกกลับมาได้ไปแบบสะใจแฟนมวยชาวไทยทั้งประเทศ โดยการเฉือนเอาชนะคะแนน Alex Winwood นักชกเจ้าถิ่นไปแบบสนุกดุเดือด และล่าสุดครับ มีรายงานจากข่าวสื่อนอกอย่างทาง Breaking News ซึ่งได้ระบุเนื้อหาเอาไว้ว่าเจ้านูน น็อคเอาท์ ซีพีเอฟ ของเราเนี่ยจะหอบเข็มขัดแชมป์โลก WBA Super World ในรุ่นมินิมัมเวท 105 ปอนด์ บินลัดฟ้าไปเปิดศึกล้มแชมป์โลกที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยจะเจอกับทางออสการ์ คอลลาโซ แชมป์โลกของ WBO ในรุ่นเดียวกัน ชาวเปอร์โตริกันนะครับ โดยคู่นี้จะชกเป็นรองคู่เอก ร่วมรายการกิเบโต รามิเรส ยอดมวยชาวเม็กซิกัน แชมป์โลกของ WBA ในรุ่นควิเซอร์เวท จะเปิดศึกล้มแชมป์โลกกับทางคริส บิลลัม สมิธ แชมป์โลกของ WBO ในรุ่นเดียวกันนะครับ โดยศึกนี้ก็จะมีทางสุดหล่อออสการ์ เดลาโฮยา บอสใหญ่แห่ง Golden Boy Boxing Promotion เป็นผู้จัดในรายการนี้นะครับ จะมีขึ้นที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย ในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งล่าสุดนั้นทาง BoxRec ก็ได้ขึ้นโปรแกรมการชกของคู่นี้เป็นที่เรียบร้อย แต่อย่างใดก็ดี รอให้ทางเสี่ยตัง นายปิยรัตน์ วชิระรัตนวงศ์ บอสใหญ่แห่งเพชรยินดี boxing โปรโมชั่น มาคอนเฟิร์มศึกนี้อีกทีนะครับผม และทางแอดมินก็จะมารายงานให้ทราบอีกครั้งนะครับ ส่วนตัวแล้วก็น่าแปลกใจสำหรับแอดมินนะครับผม เพราะเดิมทีเนี่ยมีข่าวว่าเจ้านูน น็อคเอาท์ ซีพีเอฟ ของเราเนี่ยจะมีคิวไปโกยเงินเย็นในดินแดนหนัง AV ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดในช่วงปลายปีนี้ แต่สุดท้ายแล้วคดีก็พลิกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม จะป้องกันแชมป์หรือล้มแชมป์โลก ก็ถือว่าเป็นข่าวดีทั้งหมดนะครับ เพราะก่อนหน้านั้นที่เจ้านูน น็อคเอาท์ ซีพีเอฟ ของเราเนี่ยจะกลายมาเป็นนักชกที่เนื้อหอมขนาดนี้นะครับ ก็ต้องชกป้องกันแชมป์ในบ้านไปถึง 11 ไฟต์นะครับ ซึ่งก่อนที่จะเดินทางไปป้องกันแชมป์ล่าสุดนะครับ ทางเจ้านูนของเราเนี่ยก็เจออุปสรรคมามากมายนะครับ ไฟต์ที่ชกหาแชมป์โลกตัวจริงกับทางอีริกโรซ่าก็ต้องล้มเหลวไปถึง 2 ครั้ง แถมเจอวิกฤตโควิด ที่ทำให้เจ้านูนของเรานั้นต้องเลื้อเวทีไปถึง 2 ปีเต็มเลยนะครับ แต่กลับมาคราวนี้ตรงไหนได้เงินเยอะสร้างชื่อให้กับประเทศก็ต้องกอบโกยเอาไว้ก่อนนะครับ ทางแอดมินก็ขอส่งกำลังใจให้เจ้านูน น็อคเอาท์ ซีพีเอฟ ของเราเนี่ยโชว์ฟอร์มสวยๆให้ได้อีกครั้งนะครับผม หนึ่งมากันที่อีกข่าวหนึ่งสั้นๆนะครับสำหรับทาง AJ แอนโทนี โจชัว อดีตแชมป์โลกในรุ่นเฮฟวีเวท 2 สมัย ที่ล่าสุดนั้นขึ้นชิงแชมป์โลก IBF ในรุ่นเฮฟวีเวทแล้วก็โดนทางแดเนียล ดูบอยแชมป์โลกเพื่อนร่วมชาติกดไป 3 นับกับอีก 1 น็อกนะครับแพ้ไปแบบหมดสภาพแต่หลังจากจบไฟต์นี้ทางสื่อก็ได้ไปสัมภาษณ์ทางแอนโทนี โจชัวว่าเขานั้นจะแขวนนวมเลยหรือไม่เพราะดูจากสภาพแล้วคางก็เปราะโดนก็ไม่ได้อายุก็ 35 ขวบแล้วน่าจะถึงเวลา retire แล้วเสียที โดยทางด้านแอนโทนี โจชัวก็ได้บอกกับสื่อไปแบบสั้นๆว่าผมขอก้มหน้ายอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้เรามีโอกาสแต่เราก็พลาดในโอกาสนี้เราพลาดที่จะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการมวยอังกฤษและแน่นอนว่าผมยังจะชกต่อไปผมจะกลับมาใหม่ผมคือนักรบทั้งนี้เราต้องให้เครดิตแดนนี่ ดูบอยและผมก็ขอขอบคุณทีมงานของผมที่คอย support ผมมาอย่างดีมันคือความผิดพลาดมันคือเกมกีฬามันจะเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับผมแอนโทนี โจชัวกล่าว ก็มาดูกันครับว่าแอนโทนี โจชัวจะกลับมาเป็นแชมป์โลกได้อีกครั้งหรือไม่และสำหรับข่าวเจ้านูนน็อคเอาท์ CPF ของเราหากมีความคืบหน้าอีกครั้งเมื่อไหร่ทางแอดมินก็จะมารายงานให้ทราบอีกครั้งนะครับ ฝากแฟนๆบัตรมวยโลกช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กำลังใจแอดมินกันเยอะๆนะครับผมและถ้าหากมีเนื้อหาอะไรผิดพลาดทางแอดมินก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยและสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ